สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสโลวีเนียในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐสโลวีเนียซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความว่า พณท่านนางนาตาซาพิสมูซาประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสโลวีเนียกรุงรูบิยานาในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐสโลวีเนียข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดิ์ของท่านประธานาธิบดีทั้งเพื่อความก้าวหน้าและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวสโลวีเนีย ความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐสโลวีเนียได้เจริญงอกงามอย่างเป็นที่น่าพอใจยิ่งข้าพเจ้าเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าสัมพันธไมตรีอันดีดังกล่าวจะเป็นพื้นฐานอันมั่นคงในการเสริมสร้างความร่วมมือในทุกๆด้านให้กระชับแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นทั้งในระดับทวิภาคีและในกรอบความร่วมมืออาเซียนสหภาพยุโรปโดยเฉพาะในด้านการค้าและการลงทุนการท่องเที่ยวความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนเทคโนโลยีดิจิทัลและความมั่นคงทางอาหารอันนำไปสู่ประโยชน์สุขเป็นอเนกประการแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรพิพิธภัณฑ์รีคลาสเตอร์จัดแสดงข้อมูลทางธรณีวิทยาที่เกิดกับพื้นผิวโลกที่เมืองเนิร์ดลิงเกนสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปพิพิธภัณฑ์ริสคราเตอร์ เมืองเนิร์ดลิงเกน พิพิธภัณฑ์นี้เปิดเมื่อปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แสดงข้อมูลและตัวอย่างทางธรณีวิทยาที่เกิดกับพื้นผิวโลก โดยเฉพาะปรากฏการณ์การเกิดหลุมอุกกาบาตของเนิร์ดลิงเกนริส เป็นหลุมอุกกาบาตที่มีความสำคัญ และมีสภาพสมบูรณ์มากที่สุดแห่งหนึ่งในยุโรป ลักษณะทางธรณีวิทยาของขอบหลุมชัดเจน เพราะถูกกัดกร่อนจากธรรมชาติน้อย เมื่อประมาณ สิบห้า ล้านปีก่อน ดาวเคราะห์น้อยชนโลก ความเร็วประมาณ เจ็ดหมื่น กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผลกระทบนี้ปล่อยพลังงานจำนวนเท่ากับระเบิดฮิโรชิมา หนึ่งแสนลูก ทำลายสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในรัศมี หนึ่งร้อย กิโลเมตร และเกิดหลุมอุกกาบาตในบริเวณนี้เรียกว่า เนิร์ดลิงเกนริส มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร แรงกระแทกก่อให้เกิดผลกระทบทางธรณีวิทยาหลายอย่าง โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการส่วนต่างๆ เช่นประวัติศาสตร์ทางธรณีวิทยา และสภาพพื้นที่บริเวณเนิร์ดลิงเกนริส ก่อนเกิดปรากฏการณ์อุกกาบาตพุ่งชนผิวโลกจนถึงปัจจุบัน เช่น วิวัฒนาการของทะเลสาบ สิ่งมีชีวิตในทะเลสาบ แม่น้ำ และการใช้ประโยชน์จากพื้นที่ในปัจจุบัน ห้องจัดแสดงหินแร่ชนิดต่างๆ ตัวอย่างอุกกาบาต ฟอสซิลที่ขุดพบได้จากบริเวณเนิร์ดลิงเกนริส และบริเวณหลุมอุกกาบาตอื่นๆทั่วโลก แสดงให้เห็นว่าคนและสัตว์ใช้ประโยชน์อะไรจากสิ่งเหล่านี้ ชั้นสอง อธิบายการเกิดระบบสุริยะจักรวาล ตัวอย่างอุกกาบาตที่เกิดจากการพุ่งชน และหลุมอุกกาบาตจากการพุ่งชนบนดาวเคราะห์และดวงจันทร์ รูปแบบการก่อตัวของหลุมอุกกาบาต ความรู้เกี่ยวกับจักรวาลและดาวเคราะห์วิทยา การนำเสนอเข้าใจง่าย มีตัวอย่างอธิบายชัดเจน และใช้สื่อมัลติมีเดีย หลักฐานทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับปรากฏการณ์อุกกาบาตชนพื้นผิวโลกของเนิร์ดลิงเกนริส เช่นหินโคไซต์และหินชูไวท์เป็นหินแร่ควอตซ์เกิดจากเศษซากฝุ่น และฝุ่นผงที่หลอมละลายจากการกระแทกกับพื้นผิวโลก จุดเด่นของพิพิธภัณฑ์ คือส่วนจัดแสดงหินจากดวงจันทร์ หมายเลข หกหกศูนย์เจ็ดห้า ที่นาซามอบให้พิพิธภัณฑ์ หินนี้ได้จากภารกิจอพอลโล สิบหก เมื่อคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เนิร์ดริงเกนริส เป็นหนึ่งในสถานที่ฝึกนักบินอวกาศของนาซา โดยเฉพาะภารกิจอพอลโล เนื่องจากมีลักษณะทางธรณีวิทยาใกล้เคียงกับพื้นผิวดวงจันทร์ นักบินอวกาศจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับหินที่เกิดจากการกระแทกของดาวเคราะห์ เพื่อจะได้เก็บตัวอย่างหินบนดวงจันทร์มาศึกษาวิจัยต่อ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปโบสถ์นักบุญเกออก อยู่ใจกลางเมืองเนิร์ดลิงเงน สร้างปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด เสร็จสมบูรณ์คริสต์ศักราช หนึ่งพันห้าร้อยห้า สถาปัตยกรรมแบบกอธิกตอนปลาย โครงสร้างเพดานโค้งสูง กระจกสี และซุ้มประตูแหลม โบสถ์นี้ใช้หินชูไว้ที่เกิดจากอุกกาบาตพุ่งชนโลก บริเวณเนิร์ดลิงเกนริส เป็นวัสดุหลักก่อสร้างโบสถ์ ส่วนพื้นโบสถ์ทำจากหินปูนที่มีฟอสซิลจากการทับถมของตะกอนคาร์บอเนตในทะเล จากซากสิ่งมีชีวิตเช่นปะการัง และกระดองสัตว์ทะเลที่ทับถมกัน และตกผลึกเป็นแร่แคลไซต์ โถงกลางโบสถ์ยาว เก้าสิบสาม เมตร และสูง ยี่สิบ เมตร เป็นหนึ่งในโบสถ์ที่มีโถงกลางที่ใหญ่ที่สุดในตอนใต้ของเยอรมนี ด้านบนมีหอระฆัง สามารถชมทัศนียภาพของเมืองเนิร์ดลิงเงนและพื้นที่หลุมอุกกาบาตเนิร์ดลิงเกนริสได้ การศึกษาทางภูมิศาสตร์และธรณีวิทยา มีประเด็นสำคัญสองเรื่อง คือทำให้เราเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างจักรวาล โลก และคน เพราะฉะนั้นการที่อุกกาบาตตกมาโลกไม่ใช่เรื่องปรัมปรา หรือเทพนิยาย แต่เป็นสิ่งที่ทำให้เรารับรู้สิ่งต่างๆ เกิดขึ้นได้อย่างไร สิ่งที่ตกลงมาบนโลก บอกสิ่งต่างๆ เช่น บอกความเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลก และผลกระทบที่เกิดขึ้นบนโลก และโลกสามารถฟื้นตัวได้อย่างไร เป็นกระบวนการที่มนุษย์จะได้เรียนรู้จากสิ่งต่างๆ เหล่านี้ เราศึกษาหิน ดูส่วนประกอบของหิน กลายเป็นการศึกษากำเนิดของโลกและจักรวาลด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากเมืองเนิร์ดลิงเงน สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี
รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่กองทัพภาคที่สองค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมา สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์โปรดให้นายบัญชาเตชะสกุลรองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษเชิญสิ่งของพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการดำรงชีพอาทิข้าวหอมมะลิอาหารกระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปผ้าห่มและยาสามัญประจำบ้านห้าร้อยชุดมอบแก่กองทัพภาคที่สองที่กองบัญชาการกองทัพภาคที่สองค่ายสุรนารีตำบลหนองไผ่ล้อมอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่พิทักษ์รักษาอธิปไตยและความมั่นคงของชาติ มีพลตรีปิยพล ฐิตวัฒนานนท์รองแม่ทัพภาครองแม่ทัพน้อยที่สองเป็นผู้รับมอบ ในการนี้รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษได้เชิญพระกระแสความห่วงใยของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ที่มีต่อเจ้าหน้าที่ทหารกองทัพภาคที่สองที่ปฏิบัติภารกิจตามแนวชายแดนในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือให้ได้รับทราบยังความปลาบปลื้มในพระกรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่ทรงห่วงใยและพระราชทานกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติภารกิจตามแนวชายแดนไทย องคมนตรีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานโครงการพระราชดำริที่จังหวัดนครศรีธรรมราช นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานโครงการพระราชดำริกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดขึ้นที่โรงแรมแกรนด์ฟอร์จูนจังหวัดนครศรีธรรมราชระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานโครงการตามพระราชดำริ หนึ่งร้อยสิบหก โครงการและโครงการขยายผลอีก หกสิบสอง โครงการในพื้นที่อนุรักษ์ทั่วประเทศสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาและต่อยอดแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และฟื้นฟูแหล่งน้ำเพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างเกื้อกูลยั่งยืนและเพื่อให้ผู้ที่รับผิดชอบโครงการพระราชดำริมีความรู้ความเข้าใจในการทำงานสนองงานพระราชดำริแลกเปลี่ยนประสบการณ์และยกระดับสมรรถนะในการขับเคลื่อนการดำเนินงานให้เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างยั่งยืนตลอดจนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ความสำเร็จของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ป่าอนุรักษ์สู่การขยายผลอย่างมีประสิทธิภาพ มีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชสนับสนุนงบประมาณแก่ชุมชนในการประกอบอาชีพด้านต่างๆ มูลนิธิชัยพัฒนาสืบสานพระราชปณิธานในการพัฒนาโครงการนวัตกรรมเพื่อสังคม ที่สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนามูลนิธิชัยพัฒนาและจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดยสถาบันนวัตกรรมบูรณาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงความเข้าใจระหว่างกันในการพัฒนาโครงการนวัตกรรมเพื่อสังคมสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเรื่องสุขภาวะและการอยู่ดีมีสุขเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนรวมถึงความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม มีนายสุเมธตันติเวชกุลกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาและศาสตราจารย์วิเลิศภูริวัฒน์อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร่วมลงนามอาทิการพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการของชุมชนผ่านการศึกษาที่เน้นปฏิบัติจริงเข้าถึงชุมชนสร้างหลักสูตรรายวิชาต่างๆเพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาและทดลองโครงการที่สร้างผลเชิงบวกต่อสังคมสอดคล้องกับแนวคิดของทั้งสององค์กรสร้างนวัตกรรมที่ครอบคลุมและแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมซึ่งจะช่วยให้คนรุ่นใหม่รู้จักและเข้าถึงการทำงานของมูลนิธิชัยพัฒนาผ่านโครงการตามแนวพระราชดำริและได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างแรงบันดาลใจในการช่วยเหลือสังคมและประเทศชาติให้มีความเจริญประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ